ครับสวัสดีครับวันนี้ Boonchoo Channel ก็จะพาทุกท่านมา
คานรับเลยก็ได้ คานเข้ามารับเลย
รับชมนะครับผม การส่งมอบงัว
เดี๋ยวจับงัวให้มา
ตัวละล้านนะครับผมนี่นะครับผม ซึ่งเป็นวัวเล็กนะครับเกิดได้เดือนหนึ่งกับอีก3วันนะครับผม
ฮะ เดินอีกนิดนึงใช่ไหมให้หน้าขึ้นปูนฮะ
ค่าตัวนี้ก็คือมูลค่า1ล้านบาทเลยนะครับผม
เดี๋ยวนะ ให้หน้ามันขึ้นปูนฮะ
นี่นะครับผม ค่าตัว
มันจะนอนอย่างเดียวเลยเอาหน้าขึ้นปูน
1 ล้านบาทนะครับผมซึ่งเป็นวัวเล็กนะครับเพิ่งจะใส่ขุมให้ใหม่ๆก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม ลูกตัวเมียซึ่งตัวนี้เป็นวัวที่เกิดจากการทำ IVF นะครับผมซึ่ง แม่ที่อุ้มบุญก็จะเป็นแม่บีฟพันเตอร์ที่อยู่ข้างหลังนะครับนี่ จะพาทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมมารับชมนี่ครับ
ลุกเร็วลุกเร็ว
มูลค่า1ล้านบาทนะครับผมแต่ว่ากล้ามเนื้อท้ายเนี่ยสังเกตเนี่ย
เดี๋ยวเอา
เห็นมาเต็มเลยนะครับผม
เดี๋ยวค่อยๆมาแตงมาลูกมา
นี่ ตัวนี้นะครับผม ครับ
ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
นี่นะครับเด้อพี่น้องเอา
ไม่นอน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  ไม่นอนลูก
สีพามาเบิ้งนี่แหละ งัวนี่
มาแตงมา
ตัวแม่นะครับพี่น้องครับซึ่งเป็นงัวหน่อยนะครับพี่น้อง
อ้าวทีนี้ลุกขึ้นได้เลย
ท่านี้เลยก็ได้แล้วนี่สวยกล้ามเนื้อท้ายใจปูดมากๆนะครับผม
เหล็กเกา พี่ต้นฝากถือก่อนลูก
นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับตอนนี้เงินอยู่ในตะกร้าก็พร้อมแล้วนะครับ1ล้านบาทนะครับผม
ลุกเร็ว
สดๆเลยจากมิตรเชียงยืนนะครับส่งมอบสู่จันเสนฟาร์มนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตอนนี้ก็มี พี่น้องนะครับผมที่เป็นสื่อก็ให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอย่างนี้ก็เป็นช่องของเพื่อนชาววัวนะครับ เดี๋ยวจะพา มาชมครับผม
มันเอาขาหลังลงเลยไง
นะครับผมอันนี้เพิ่งใส่ขุมวันแรกครั้งแรกเลยนะครับผมนี่นะครับ ลุกขึ้นหน่อย นี่นะครับ
อ่ะ
นี่น้อง เขาอาจจะตื่นตกใจเพราะว่าคนมาเยอะจริงๆนะครับวันนี้นี่ดูเลยนะครับผมนี่ เห็นนะครับทั้งเสียหนึ่งทั้งต้นทอนนะครับนี่ ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับทางมิตรเชียงยืนแล้วก็ทางจันเสนฟาร์มนะครับ นี่ดูท่านี้นะครับผม
เราเดินกันมา 700 กว่าท่านแล้วครับขอบคุณเลยเป็นกำลังใจ
นี่นะครับผม
ถ้าเดี๋ยวเห็นทีมงานบอกว่า
นี่นะครับ
ถ้าไม่ลุกก็จะให้นอนก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกัน700
นี่แหละครับ สำหรับ
กว่าท่านขอบคุณมาก
วัวนะครับพี่น้องครับ เกิดแค่เดือนเดียวมูลค่า1ล้านบาทก็คือผู้ที่ซื้อไปนี่เพิ่นกะ ย่อม
ออกเดี๋ยวดิ
รับในพันธุกรรมนะครับพี่น้องครับการซื้อขาย
ถ่ายรูปด้วยกันในนามเจ้าของศูนย์ก่อนดิ
เนาะจะเน้นพันธุกรรมเอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับพี่น้องครับ นี่เกิดจากแม่บีฟมาสเตอร์ตัวโน้นนะครับพี่น้องครับ นี่จะพาดูฝั่งนี้นะครับผม นี่ มันตกใจคนเขาคนเยอะนี่เกิดจากแม่ของ บีฟมาสเตอร์ตัวนี้นะครับผมที่เป็นแม่อุ้มบุญนะครับผมนี่นี้แม่เขาก็ยืนรออยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้แหละนะครับผม พร้อมตัวนี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเราเกาไว้
นี่นะครับผม
มาเดี๋ยวผม
นี่นะครับ
ใส่
1ล้านบาทครับผม
ต้อง มาเลยครับทีนี้
เลยทีนี้ทำการส่งมอบนะครับผม1ล้านบาทนะครับกับวัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
1เดือนนะครับผมเดี๋ยว ลูกของตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยไปถามทางเฮียนุชอีกทีหนึ่งนะครับผม
โอเคละเอาละ สื่อหลายๆแขนง
โอเคโอเค
ครับผม
สวนอย่างพินทร
นี่นะครับ ก็นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็เอาแบบสดๆเลยครับไม่ต้องตัดต่ออะไรมากครับผมนี่
จะ800ท่านขอบคุณมากครับ
ดูกล้ามเนื้อท้ายตัวนี้นะครับ
สมนาคุณจากจันทร์ศิลป์ฟาร์ม800ท่าน
อาจจะทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวัวเล็กวัวเด็กนะครับ
ที่ชมอยู่สด
เห็นนะครับเงิน1 ล้านบาทนะครับ ผมสด
ขอบคุณมากเลย
อันนี้ครับ
วงการเกษตรกรของเราเนาะ
ๆนี่นะครับ
เกาไว้เลยพี่ โอเคแล้วได้แล้วครับ
นี่นะครับ ผมมอบเงิน
มายืน
ใจเย็นลูก
นี่มายืนข้างผม
เรามิตรเชียงยืนนะครับ
นี่นะครับผม
ทีนี้เงินสดนะครับ
ตุ้ม
บุตรเดินมาสมัยก็ได้ ดูสดๆครับนี่คือเงินสดครับดูด้วยกันครับ
ไปไม้เอาลูกไปไม้ลูกเอาไปไม้
ดูส่วนท้ายเลยครับเดี๋ยวจะดูแผ่นหลังของวัวเดือนหนึ่งนะครับนี่
โอเค
ยาสีฝ่ายมันขึ้นเลย
ก็จะขีดไป
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ
ครับเงิน1 ล้านบาท
1 ล้านครับ
เนาะนี่นะครับ1 ล้านบาทนะครับกับวัวตัวนี้นะครับตัวน้อย
นี่นะครับ
นะครับ
ก็รอติดตามแล้วกันครับสำหรับจันเสนฟาร์มนะครับผม นี่ นะของพี่สุนทรนะครับ
ระหว่างนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวทีละท่านเนาะเอาผู้ซื้อก่อนครับขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ซื้อก่อนคุณบอล
ก็คือเอาง่ายๆครับ ตัวเนี้ย ไปเจอด้วยความบังเอิญ พอดีมีภารกิจที่ห้วยแถลงก็ไป คุณเก่ง SG ก็เลยเชิญไป นั่งคุยกันที่นู่น ก็เลยเดินดูวัว พอเห็นวัวปุ๊บก็เดินไปเรื่อยๆไปเจอวัวตัวเนี้ย เจอก็ตอนแรก ก็ด้วยความชอบเรายังไม่รู้พันธุกรรมครับ ก็มานั่งคุยกันสักพักทาง SG เอาพันธุกรรมให้ดู เราอยากได้แล้ว โทรหาพี่ตุ้ม ว่าพี่เจอวัว ซึ่งพี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนที่ชอบวัวยากมากคนเนี้ย คือตัวไหนชอบนี่คือก็อย่างเช่นซื้อแอนนาตัวก่อนที่ซื้อจาก CY ครับตอนซื้อ2 ล้าน ก็คุยกัน ชอบวันรุ่งขึ้น นัดกันไปดูวัวตัวจริง นัดกันไปดูวัวตัวจริง แต่ทีเนี้ยติดตรงที่ว่า วัวตัวเนี้ยมีเจ้าของแล้ว เป็นวัวนอกนำเข้าคือเป็นมิตรเชียงยืนเป็นคนซื้ออุ้มท้องมา คุยกับพี่ตุ้มว่าทำไงล่ะทีเนี้ย เขาไม่ขายครับตอนแรก พอเขาไม่ขายก็มีผู้ใหญ่ก็ให้พ่อ เป็นคน เจรจาซื้อให้ เขาก็ตอนแรกก็เปิดมาล้านกว่าเลยครับ ทางก็คุยกันตอนแรกถอย คุยตรงมาถอยครับ เพราะว่า ด้วยความว่าเขาเป็นวัวเล็กด้วย แต่ทีเนี้ย ก็คุยกันประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงครับ คุยกันว่าพี่ตุ้มบอกว่า ชอบแล้วต้องเอาให้ได้ ยังไงต้องเอาให้ได้ ก็คุยใหม่ เจรจาใหม่ แล้วทางนี้บอกว่า ต่ำกว่าล้านหนึ่งไม่ขาย ก็คุยอีกคุยกันทั้งคืนวันนั้นนอนตีไหนวะพี่ นอนโอ้โหเกือบตี 2อะครับ ก็คุยกันจนตกลง ว่ายังไงต้องซื้อให้ได้แพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อเพราะว่ามันชอบแล้วอ่ะ เพราะว่า นานๆที จะชอบวัวสักตัวหนึ่งครับก็เลยเป็นที่มาของวัวเล็กที่ราคา1 ล้านเนี่ยครับ
ขออนุญาตถามของทางด้านคนที่ขายก็คือ
ครับ
ทำไมราคาวัวตัวนี้ทำไมถึงราคา1 ล้าน
งวดตรงนี้ต้องเล่าก่อนนะครับ ตั้งแต่พันธุกรรมของพ่อเขาคือแม็กซิมัสนะครับ แม็กซิมัสตอนนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์ระดับ Register of Renown นะครับ แม่ของเขาคือชาปเลียว168แม่ของชาปเลียว168 คือเบอร์ CT 14/13 แม่ของเขาคือชาปเลียว168 ก็คือ Smoking Gun บวกกับ 14/13 ซึ่ง เราก็รู้กันดีว่าน้ำเชื้อ Smoking Gun ตอนนี้ ราคามากกว่า 150,000 บาทตลอดไปแล้วครับ ส่วนยายของเขา แม่ของ 14/13 นั่นก็คือ เล8/9 บวกกับพัสโกนะครับ แม่เล8/9 ก็เป็นแม่พันธุ์ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกณเวลานี้นะครับ ถึงแม้ว่าแม่เล8/9 จะไม่อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าผลงานของเขาก็ยังส่งผลมา แล้วตัว 14/13 เป็น MBO เดียวกันกับ 1/13 นะครับ ตัว 1/13 ได้ตำแหน่ง World Champion เพราะฉะนั้น ยายของเขาก็คือ World Champion นะครับ เป็นแชมป์โลก ครับก็เลยผมสนใจพันธุกรรมตัวนี้มานานแล้ว SG เอาเข้ามาผมก็เลย เฮตีซื้อไว้ ผมก็เลยไปติดต่อเฮตีขอซื้อตอนที่เขากำลังตั้งท้องอยู่ครับ ก็ราคาก็เลยแรงหน่อยครับผม แล้วตัวนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะขายนะครับ ก็ คิดไว้ว่าจะเอาไว้ผลิตตัวอ่อน เพราะว่าที่ศูนย์เราก็ทำตัวอ่อนด้วย บอลโทรมาน้องบุตรโทรมา ผมก็ผัดมาเรื่อยครับ ผัดมานานแล้ว ผัดเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็ไม่นั้นสักทีใช่ครับไปพัทยาก็ผัดกันสักที
ตอนนั้นอยู่พัทยาด้วยมั้ง
สุดท้ายจบที่พี่สุนทรครับ พี่สุนทรโทรมาพี่สุนทรพูด
คนนี้ใช่ไหมครับคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนนี้คนเดียวเลยครับ คนนี้
ก็เป็นใครทำไมถึงไม่
<laughs> คนนี้เขาพูดคำเดียวครับเขาบอกว่าเขาเป็นพี่นะเขาไม่เคยขออะไรน้องว่างั้น
คนนี้ติดการขายคนนี้ติดการขาย
วันนี้ ใช่ครับ คนนี้เขาบอกว่า พี่ไม่เคยขอน้องเลยวันนี้พี่จะพูดว่าพี่จะขอน้อง ผมก็เลยบอกถ้าพี่ขอผมให้ว่างั้นก็เจรจากันก็คุยกันกับพี่ชายบอกว่า ถ้าพี่สุนทรขอคงปฏิเสธไม่ได้แล้วครับ ก็เลยเป็นที่มาของการขายในวันนี้ครับ
ราคา1 ล้านทีนี้ก็ถาม สำหรับลูกวัวตัวนี้เรา มีแผนที่จะไปทำอะไรบ้างครับ
ก็คือผมกับพี่ตุ้ม แนวทางเหมือนกันก็คืออยู่กัน เหมือนพี่ตุ้มเนี่ยเหมือนเป็นพี่ชายแท้ ด้วยความที่ว่า นิสัยอะไรต่างๆคล้ายกันเราชอบวัวครับคือซื้อวัวตัวเนี้ยไม่ได้ไปคิดว่าไปหวังกำไรค้าขายอะไรต่างๆซื้อวัวตัวนี้เพราะชอบเพราะอยากพัฒนาวัวนะครับแล้วก็วันข้างหน้าอาจจะมีวัวสู่ชาวบ้านราคาที่จับต้องได้แต่คือตอนเนี้ยขอ มีพันธุกรรมดีๆ ที่ลองพัฒนาดูก่อนว่ามันออกมามันจะโอเคไหมถ้าโอเคแล้วอาจจะมีการแบ่งปันสู่ ชาวบ้านชาวเกษตรกรครับซึ่ง สิ่งสำคัญก็คือราคาต้องจับต้องได้แน่นอนครับก็คือตามสโลแกนพี่ตุ้มเลยคือ คุยง่ายว่าอยากให้ เราอยากเอาวัวพันธุกรรมที่ในอเมริกาก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับ มาให้เกษตรกรสามารถจับต้องได้แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องพัฒนาต้องดูก่อนว่า <laughs> ต้องดูก่อนว่า มันพัฒนาออกมาแล้วมันจะได้ดีสักแค่ไหนครับก็คือพันธุกรรมดีแล้วสุดท้ายก็ต้องดูหลักความเป็นจริงว่า ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราหวังที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่าครับก็ทางนี้ชอบทดลองนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าไม่ได้มองกำไร เราชอบนะครับ ใจรักก่อนแล้วก็ เป็นที่มาของการซื้อวัวตัวนี้ครับ เพราะถ้ามองถึงกำไร เครียดเหมือนกันครับ แล้วยิ่งช่วงนี้โรควัวระบาดด้วยแล้ววัวเล็กด้วย ครับนั่นแหละครับ
ทีนี้ขออนุญาตว่าเราจะเอาไปทำอะไรครับทีนี้กับวัว
ตัวนี้ก็ คือตอนนี้เราทำ IVF อยู่แล้วครับก็คือแอนนาก็ อยู่ที่ตอนนี้ รอคลอดวันที่7เนี่ยครับ7จะถึงเนี่ยอยู่3ตัวเนาะครับมีกับแอนนาที่ทำไว้กับ V8 380 แล้วก็กับวิน ครับที่รอคลอดทำ IVF นะครับซึ่ง เราก็ ใช้คำว่าเราทำแล้ว มีลูกวัวออกมาเดินแล้ว ก็มั่นใจในการในกรรมวิธีในการพัฒนา ก็ตัวนี้ก็ด้วยความที่ว่า แอนนาเขา การเจาะไข่เขา ก็คือ แบบเราอยากได้มากกว่านั้นนะครับใช้คำว่าเราเตรียมแม่ตัวรับเตรียมอะไรไว้เยอะเราก็เลยแบบ หาตัวที่มีเอกลักษณ์ใกล้เคียงกับแอนนานะครับ ครับ เพราะว่าแอนนาก็ ทางพี่ตุ้มก็กลัวจะได้มาเหมือนกันครับตัวนั้นไปถามเขาไม่ขายเลยใช่ไหมพี่ ไม่ขายเลยก็ใช้
ชอบได้ตัวแบบไม่ขาย
ชอบได้แบบใช่ชอบตัวขายไม่ซื้อครับชอบซื้อตัวเขาไม่ขายครับ มันถึงราคามา ครับผม
โทษครับที่นี้ต้องตีแบรนด์อะไรครับผม
เป็นแบรนด์ตัวทีวงกลมครับเป็นตอสิงโตเลยครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
ใช้ตัวทีวงกลมอักษรย่อของตอสิงโตเลยครับ
ตอสิงโตใช่ไหม
ใช่ครับใช้แบรนด์เดียวกันเลย
ที่ว่าอยู่หนองพอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่หนองพอก
โอเคแล้วทีนี้ตั้งชื่อเขาว่ายังไงครับ
อะไรครับ
เราตั้งชื่อ
วัว
มัดแต่ง
มัดแต่ง
ครับชื่อเป็นรถยุโรปหน่อย
ไม่ใช่
มันจำง่ายครับ
ชื่อเต็มๆของเขาครับผม
ชื่อเต็มเหรอครับ ชื่อเต็มชื่ออะไรดีพี่
มัดแต่งเด้อ
ฮะ
ชื่อเต็มมัดแต่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปตั้งอีกที
ขออนุญาตสัมภาษณ์ พินทรนิดนึงครับผมจันเสนฟาร์มครับผมผู้ที่จบได้
ผู้ที่จบครับ
ผู้ที่จบครับ
เจรจาครับ
หมายถึงจบเรื่องวัวดิวจบ
ไม่มีพี่สุนทรก็คือไม่มีพี่สุนทร
พินทรขออนุญาตถามนิดนึงครับ ทำไมถึงสนับสนุนให้เดินต่อที่วัวตัวนี้ตั้ง1 ล้านบาทเลยนะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
เพราะลูกเขารักลูกเขาชอบลูกเขาอยากได้
พี่เสียงดังพูดดัง
ลูกเขารักลูกเขาชอบลูกเขาอยากได้ นะครับผมทำการตลาดอีกอย่างหนึ่ง ในธุรกิจผมก็คือ ตัวนี้ผมตอนนี้มียอดจองอยู่ประมาณ40กว่าใบ
ไข่ที่เขาจองไว้40 ใบ
ใช่ครับ
ใบละกี่บาทครับ5 4 12 ล้านเลยนะครับ
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหมฮะของมัสแตงใช่ไหมฮะมียอดจองมาแล้วใช่ไหมครับ
ตัวนี้นะครับ
50 ใบเราขายใบละ50,000
ครับ
อันนี้เราฝัดกับตัวไหนครับ กับพ่อตัวไหนครับ
เราคอยไข่สด
ขายไข่สด
ก็คือ
ขายไข่สด
ก็คืออันนี้ก็คือพ่อแกก็คุยกับทีมงานที่เขาอยากได้ครับก็คือ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็เดี๋ยวเราดูอนาคตครับว่าจะ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่รับจองคือลูกวัวเพิ่งหนึ่ง
เบื้องต้นก็คือเราจะขายตัวอ่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า50,000ส่วนพ่อพันธุ์ตัวไหนนั้นนะเราก็จะดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วแต่ลูกค้าคนไหนต้องการ
ใช่ครับ
พี่ต้นอีกนานไหมครับเขาจะไข่ได้นะฮะจะเอาไข่ออกได้
อีกปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
อายุได้
เดือนก็ได้แล้ว
อายุ12 13 เดือน
2-3 เดือนก็สามารถเจาะได้แล้ว
แล้วก็ตอนเนี้ยไม่ใช่มีแค่ตัวนี้นะครับ ยังมีตัวที่ ผมกับพี่ตุ้มที่ มองแล้วก็บีบขึ้นมาก็มีประมาณ 4-5 ตัวครับที่มองว่าจะเจาะได้ครับหรือว่ามีโอกาสก็ตัวนี้หลักๆก็คือ ทางตอสิงโตก็คือรับแขกที่นั่น ครับก็เดี๋ยววัวที่เจาะก็จะไว้ที่นั่นเพราะว่าทางพี่ตุ้มมีเวลาอยู่ตลอด ครับก็จะไว้กับพี่ตุ้มหลายๆตัวเลยครับแล้วก็ครับผมก็คือแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือเดี๋ยวแอนนาก็จะกลับมาแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามครับเฟซตุ้มชื่ออะไรนะพี่
ฝากได้เลยครับฝากได้เลยทั้งวัวทั้งไข่จะอยู่ที่นั่นเนาะฝากได้เลยครับฝาก
ใช่ครับ
เฟซ ชื่อเฟซนะคะกัญญาพัฒน์โออารีนะคะเป็นภาษาไทยเลยค่ะ
ครับ
เข้ามาติดตามได้ค่ะ
ที่อยู่
นะคะบ้านเหล่าหม้อตำบลโคกสว่างนะคะอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ 062-046-9456 ค่ะซุ้มตอสิงโต ร้อยเอ็ดค่ะ
โอเค
สิงโตร้อยเอ็ด
ค่ะ
คือวัวตัวนี้จะอยู่ที่นั่นแล้วก็เราจะฟักไข่ทำอะไรที่นั่น
ใช่ค่ะ
ยูนนท์ครับเราคิดว่าน้องมัดแตงเนี่ยเหมาะหรือควรที่จะบีดกับพ่อพันธุ์ตัวไหน
เดี๋ยวเรามาที่นี่
จริง
ๆ12 เดือน
สายนี้
จะมาเจาะที่นี่
ครับสายนี้บีดง่ายมากครับเพราะว่า ด้วยแม็กซิมัสด้วยนะครับแล้วก็ มีสายสโมกิ้งกันเข้ามาจริงๆมันบีดได้เยอะเลยครับยังบีดเอ็กซเรย์825ได้
ครับ
ครับก็ไปได้อีกหลายสายครับ สติงเล 10/0 ก็น่าจะเหมาะครับ
ก็ได้ครับ
สติงเล 10/0 ก็ได้ครับยังจะใส่วินอีกทีนึงก็ยังได้ครับทูบดอก็ได้ ครับตัวนี้เป็นทำลายบีดของวินเชสเตอร์ก็ได้ครับครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ออกได้หลายหน้าเลยครับแต่ผมคิดว่าเหมาะกับหลายๆพ่อเลยครับตัวนี้ จุดเด่นของเขาคือเรื่องกระดูกนะครับ กระดูกขาทั้ง4ขาเป็นกระดูกที่ ค่อนข้างใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าแขนผมอีก ครับแล้วก็ตามสไตล์ของแม็กซิมัสก็คือจะให้เรื่องกล้ามเนื้อท้ายนะครับกล้ามเนื้อท้ายที่โดดเด่นแล้วดูตำแหน่งตรงนี้เห็นไหมครับความยับความย่นเนี่ยจะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยจะขยายช่วงนี้ออกมาได้อีกเยอะมากเลยเราจะเห็นน้อยมากลูกงัวที่จะยับยับแบบนี้ครับ จุดยับจุดย่นของเขาตรงนี้ ครับแล้วก็มีกระดูกขาที่ใหญ่มากมีกีบทั้ง4ขาที่กระทุ้ขาสวยครับสวยครับตัวนี้ แล้วดูงัว1 เดือนครับดูบรรทัดหลัง ครับ ดูบรรทัดหลังนะครับหลังพุ่งขึ้นเลยครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มยกล่องแล้ว ครับก็คือตัวนี้ บ่งบอกถึงความเจ้าเนื้อมากๆครับตัวนี้จะเป็น เขาเป็นงัวแดงนะครับแต่ว่า ในตัวเขาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นพันธุกรรมงัวเทา เขาจะออกมาแบบงัวเทาเลย
จะมีสรีระหรือรูปร่างเหมือนวัว
ใช่ใช่แต่เขาเป็นงัวแดงแต่ว่าสรีระเขาจะเหมือนงัวเทามาก
ก็คือวัวแดงในร่างของวัวเทา
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้เป็นอย่างนั้นเลยสไตล์นั้นเลยครับ
1 ล้านบาทนี่ตัวลูกเดียวๆเลยนะครับเนี่ยราคา
เชิญสักขีพยานนิดนึง
ไม่ได้เกี่ยวกับแม่
ผู้จัดวัวแดง
ครับ
ใกล้ๆนิดนึง
ใช่ครับวัวแดงในร่างวัวเทา
นี้
ต้องตั้งฉายาเสี่ยน็อต5 ล้าน ไปขอซื้อควายเขา5 ล้าน
เสี่ยน็อต ในมุมมองของ คนเล่นวัวนะครับให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับวัวตัวนี้นิดนึงครับ
สวยน่ารักครับน่ารักด้วยความที่ผมเป็นคนที่ดูบาร์มันไม่เป็นเลย ก็ยังถือว่าชื่นชอบเชื่องเหมือนบราซิลเลยครับ จับท่าง่ายเชื่องเพราะว่าได้เข้ามาก็มาลองจับท่าแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบจับท่าวัวอยู่แล้ว ด้วยชีวิตเป็นคนที่ชอบวัวจับท่าวัว
คือเขาชอบเล่นท่าครับ
ชอบเล่นท่ายาก
ท่าวัวนะครับ แล้วเรามีโอกาสจะซื้อไหมครับเสี่ยน็อตครับ
ก็
เจอนักข่าวหื่นเลยครับ
ตอนนี้ก็ยังครับตอนนี้เลี้ยงลูกน้อยก่อน รอเลี้ยงลูกน้อยก่อน
โดม น็อตนี่ด้วย
หมอน็อตเรียนเชิญครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับหมอน็อตคนนี้คือคนที่รีดน้ำเชื้อวัวหลายตัว
เขาเป็นจัดด้วยนะครับเป็นกรรมการด้วยนะฮะ
เป็นกรรมการวัวด้วย
เขาจะเป็นจัดเป็นกรรมการเขาจะวิเคราะห์หรือ วิจารณ์ได้ว่าเป็นยังไงบ้างครับในสายตาของ
กรรมการเนาะ
หมอน็อตครับ ก็
ให้ดูก็จุดเด่นของก็ลำตัวครับเป็นสี่เหลี่ยมผมว่าวิดเลย กระทุ้แข้งกระทุ้ขาดีมากเลยครับ หนังดี
สีในอนาคตก็น่าจะแดงเข้มด้วยนะครับดูจาก
มันแล้วทำไมขนมันเป็นแบบนี้เหมือน ขนแบงปัดนะ
ก็คือ
น้ำนม
เขากำลังจะผลัดขนนะครับช่วงนี้
วัวบราซิลก็เป็น
เนี่ยส่วนที่หลุดไปแล้วที่ขึ้นมาใหม่ก็แดงเข้มเลยครับ
อันนี้คือวัวแดงเข้มเลยใช่ไหมเนี่ย
ธรรมชาติครับผลัดขน วัวเล็กผลัดขนไม่เกิน3 เดือน
ดูตำแหน่งหนังคอครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับ
ให้ดูแร่งนะ
ใช่ครับดูนะครับแรงยานลงไปถึงพื้นเลยครับ
อ๋ออย่างนี้คือแร่งสวยนะ
ใช่ครับเนี่ยแรงยานบ่งบอกว่าจะเป็นงัวหนังหนานะครับ ตัวนี้ งัวหนังหนา กระดูกเขาก็จะเป็นจุดเด่นครับ กระดูกขา
แล้วลึงฮะ
ครับผม ชิดกำลังพอดีครับผมเนื่องจากใช่ครับชิดกำลังพอดีใช่ครับไม่หย่อนยานนะครับ